สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนพี่อาร์มนะครับที่ให้ผมช่วยทำวิดีโอนี้ขึ้นมาคือการสอนการสร้างเว็บบอร์ดนะครับ อันดับแรกก็ให้พี่ๆนะครับ สร้างตารางของการเก็บข้อมูลของการตั้งกระทู้และการตอบกระทู้นะครับ ตารางที่ว่านี้ก็จะมีนี่ครับ ที บี answer ก็คือการ การเก็บข้อมูลของการตอบกระทู้ครับผม แล้วก็ ที บี question นะครับคือการเก็บข้อมูลของการตั้งคำถามนะครับของกระทู้นั่นเอง คือการตั้งกระทู้นั่นเองครับ ก็รายละเอียดข้างในก็จะมีนี่ครับ อันนี้ก็คือ ที บี เอ่อ question นะครับ ก็การเก็บข้อมูลการตั้งกระทู้ครับ ก็จะมีอย่างที่ผมสร้างมาก็จะมีอยู่อันดับแรกคือครับ คือ คิว ไอ ดี คิว ไอ ดี ก็คือลำดับที่ของของข้อมูลแต่ละข้อมูลนะครับ ว่าจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งชนิดข้อมูลว่าเป็น int ความกว้างของข้อมูลก็คือ สี่ ครับผมก็ตั้งให้เป็นคีย์หลักนะครับผม ครับผม ส่วนต่อมาคือ Q Q title ก็คือการเก็บข้อมูลของส่วนของชื่อชื่อกระทู้นะครับ ต่อมาคือ Q Q detail Q detail ก็คือการเก็บรายละเอียดของข้อมูลของกระทู้นะครับ ว่าเขาถามอะไรมาอย่างนี้นะครับ ส่วน Q name ก็คือการเก็บชื่อของผู้ตั้งกระทู้นะครับ ส่วน Q username ก็คือการเก็บ username ของผู้ตั้งนะครับ ส่วน Q date time นี่ก็คือการเก็บวันที่นะครับในการตั้งกระทู้นั่นเอง ส่วนในของ Q ไอ ดี นะครับ ให้เรามาตั้งเป็น auto ด้วยนะครับ เพื่อให้มันรันเลขโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกำหนดนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือส่วนของ ที บี question นะครับ มาดูส่วนของ ที บี answer ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ข้อมูลข้างในก็จะมีคล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะต่างกันนิดนึงคือแล้วแรกก็เหมือนกันครับ คือ A เอ ไอ ดี ก็คือการเก็บข้อมูลลำดับที่ของแต่ละตัวนะครับ เป็นรหัสนะครับเป็นตั้งเป็นคีย์หลักเหมือนกัน ส่วนชนิดของข้อมูลผมก็ตั้งเป็น int เหมือนเหมือนเดิมครับ ความกว้างผมก็ตั้งไว้เป็น สี่นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือ A detail ก็คือ การเก็บรายละเอียดของการตอบกระทู้นะครับ ว่าเราตอบอะไรนะครับ A name A name ก็คือการชื่อของผู้ตอบนะครับ A username ก็คือการเก็บ username ของผู้ตอบนะครับของกระทู้ A date time ก็คือการเก็บวันที่ของการตอบนะครับของของตอบตอบกระทู้นะครับผม ส่วนบรรทัดสุดท้ายนี้ก็คือการเก็บเก็บค่าอ้างอิงนะครับว่ากระทู้ที่ตอบของกระทู้นี้คืออ้างอิงมาจากกระทู้ที่เขาตอบจากจากไหนนะครับ ก็คือก็ตั้งเป็นตรงนี้นะครับ อ้างอิงมา ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นคีย์นอกอีกตัวหนึ่งนะฮะ ส่วน เอ ไอ ดี ผมก็ตั้งเป็น auto เหมือนกันนะครับ เหมือน คิว ไอ ดี เลยนะฮะ อันนี้ก็จะให้พวกพี่ๆสร้างตาราง สอง ตารางนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการสร้างกระทู้ในการตั้งกระทู้ตอบกระทู้อีกทีหนึ่ง อันดับแรกเราต้องสร้างตารางสองตารางนี้ก่อนนะครับ